ผมมักจะได้รับคำถามนะครับว่าช็อกโกแลต compound คืออะไร อธิบายง่ายๆครับ ในตลาดบ้านเราเนี่ยมีช็อกโกแลตอยู่ สอง ประเภทครับ แบบแรกเรียกว่าช็อกโกแลต couverture อีกแบบหนึ่งก็ช็อกโกแลต compound นั่นเองครับ ช็อกโกแลต couverture จะประกอบไปด้วยไขมันจากโกโก้ แต่ช็อกโกแลต compound ไขมันจะเป็นไขมันพืชครับ ซึ่งช็อกโกแลต compound ที่มีไขมันพืชนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถละลายและนำมาใช้งานได้ง่าย ที่สำคัญสามารถแข็งตัวได้ที่อุณหภูมิห้องด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่จึงมักใช้ช็อกโกแลต compound เนี่ยมาแต่งหน้าเค้กหรือทำเป็นช็อกโกแลต decoration สวยๆครับ และเพื่อให้เป็นการเห็นภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้พลจะลองทำช็อกโกแลตแต่งหน้าเค้กง่ายๆจากช็อกโกแลต compound ให้คุณคุณได้ดูกันละกันครับ ใช้กระดาษไขนะครับหรือกระดาษลอกลาย หลังจากนั้นเราก็ใช้ปากกา permanent นะครับมาวาดให้เป็นรูปของช็อกโกแลต decoration ที่เราต้องการครับ สับช็อกโกแลต compound เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟเพื่อละลายช็อกโกแลตครับ พอช็อกโกแลตร้อนดีแล้วเราก็คนให้ละลายทั่วกันและก็เนียนดี ก่อนที่เราจะวาดตัวช็อกโกแลตลงไปนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะกลับด้านกระดาษครับ เพราะฉะนั้นช็อกโกแลตของเราก็จะไม่ติดสีหมึกนะฮะ ทาเนยขาวหรือว่ามาการีนก็ได้นะครับ ลงไปฮะ แล้วเนี่ยครับเพื่อให้มีตัวยึด เพื่อทำให้กระดาษเรียบครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ช็อกโกแลตเนี่ยครับวาดลายเส้นตามที่เราได้ลงแบบร่างไว้เลยนะครับก็วาดไปตามสุดความสามารถของเรานะครับ แล้วเราก็พักให้เขาเย็นที่อุณหภูมิห้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีก็เย็นแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเนี่ยฮะเราก็ค่อยๆยกขึ้นมา นิดเดียวเองครับ หลุดออกจากกระดาษอย่างง่ายดายครับ เราก็จะมีช็อกโกแลต decoration สวยๆ เอาไว้แต่งหน้าตาขนมอวดเพื่อน ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ